ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดจันทบุรีติดตามคดีลอบยิงนายยุคลชนะวัฒน์ปัญญาอดีตสสจันทบุรีโดยมีอดีตสสจังหวัดระยองและสสจังหวัดจันทบุรีร่วมติดตามคดีอย่างใกล้ชิดค่ะ
จากที่เกิดเหตุอุกอาจมีคนร้ายบุกยิงนักการเมืองชื่อดังนายยุคลชนะวัฒน์ปัญญาอดีตสสจังหวัดจันทบุรีพรรคประชาธิปัตย์เขต 2เมื่อช่วงบ่ายของวันเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาโดยเหตุรายนี้คนร้ายได้ขับรถยนต์สีดำจอดประกบยิงนายยุคลที่บริเวณร้านชนะวัฒน์การเกษตรหมู่ที่ 5 ตำบลพรวงอำเภอเขาคิชกูฏ ซึ่งเป็นร้านขายปุ๋ยของนายกมลชนะวัฒน์ปัญญาน้องชายของสสยุคลด้วยอาวุธปืนขนาด.22 มิลลิเมตร ลูกกระสุนเจาะผ่านบริเวณโหนกแก้มทำให้เสียเลือดมากเมื่อนายกมลน้องชายซึ่งอยู่ในจุดเกิดเหตุเห็นเข้าจึงรีบนำตัวสสยุคลส่งไปยังโรงพยาบาลเขาคิชกูฏและนำตัวส่งไปยังโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีเพื่อรักษาตัวจากนั้นในช่วงสายวันนี้ได้นำตัวนายยุคลชนะวัฒน์ปัญญาส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ด้านนายเกียงเดชเข็มทองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เปิดเผยว่าหลังจากการทราบข่าวการลอบยิงนายยุคลชนะวัฒน์ปัญญาได้เดินทางเข้าเยี่ยมตั้งแต่วันที่เกิดเหตุพร้อมได้ย้ำให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีได้เร่งติดตามจับกุมคนร้ายให้เร็วที่สุด
ก็เมื่อคืนไปเยี่ยมแล้วก็ท่านรู้สึกตัวดี ก็ยังจับไม้จับมือกันอยู่แล้วก็น้ำตาไหลหน่อย นะครับก็ท่านก็เรียนรุ่นเดียวกับผมปริญญาโท ในทางการสอบสวนเนี่ย ในเมื่อวานนี้ก็มุ่งเรื่องการรักษาเพราะจะต้องช่วยชีวิตท่านไว้ก็ในเบื้องต้นเนี่ยก็ ผมได้ให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเนี่ยตั้งแต่โดนถูกยิงแล้วน้องชายผู้ใหญ่กมลเนี่ยเขาได้โทรบอกผมแล้วว่ารถกำลังจะเข้ามาที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าผมได้มอบให้ท่านผู้ผอ.โรงพยาบาลพระปกเกล้ากับน้องเขยผมนะครับหมอสองบุญแล้วก็หมอที่เกี่ยวเชี่ยวชาญอันนี้4ท่านทั้งเรื่องดวงตาด้วยมารอนะครับเพื่อจะ คือว่าเราตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็เลยพยายามที่จะให้ต้องยื้อต้องเอาชีวิตไว้ก่อนเนี่ย แล้วก็ในต่อมาก็คิดได้ก็เรื่องรปภ.ก็ให้ตำรวจกับทีมงานของรปภ.ท่านสสเนี่ยมาเฝ้าเพราะตอนนั้นคนมาเยี่ยมมากตอนเย็นเนี่ยซึ่งเราก็ไม่รู้จำแนกใครไม่ถูกเพราะคนรักท่านมากนะ ก็เลยตอนหลังก็เลยคุมได้ระเบียบตอนนี้ก็ อาการก็เมื่อคืนก็3 ทุ่มกว่าก็ยังก็ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็รออาการนิ่งเพราะว่าการผ่าตัดนี่อาจ จะมีปัญหาเรื่องไอ้ไปโดนเส้นเลือดเลือดอะไรต่างๆก็ดูนิดนึง มันมี2ระบบคือระบบไอ้ที่ใน ร่างกายกับในกับสายตากับตาการมองเห็นก็เลยหมอก็ต้องใช้ทีมที่จะต้องวินิจฉัยนะครับก็ต้องฝากด้วยว่าใครเห็นข้อมูลเบาะแสเนี่ยก็ต้องแจ้งทาง ท่านผู้การเนี่ยนะ ไม่ไว้ใจยังไงก็มาทางผมมาเลยนะครับแต่ว่าท่านผู้การก็ท่านก็เต็มที่ท่านออกเหตุการณ์อย่างนี้เราไม่อยากให้เกิดขึ้นในจังหวัดจันทร์เพราะเราก็สงบเรียบร้อยมานานนะครับวันนี้ก็ทบกระเทือนของผู้ว่ากับผู้การเหมือนกันเพราะว่ามันเกิดเหตุอย่างนี้ครับ
<laughs> จากนั้นในช่วงสายวันนี้พลตำรวจตรีสุรพลวิรัตโยสินรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2ได้เรียกตำรวจชุดคลี่คลายคดีเข้าประชุมเร่งด่วนเพื่อเร่งรัดติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุยิงอดีตสสจันทบุรีเมื่อวานนี้ โดยมีพลตำรวจตรีชุมพลฉันทะจำรัสศิลป์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีและตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนพร้อมด้วยนายสาธิตปิตุเตชะอดีตสสจังหวัดระยองนายธวัชชัยอนามพงศ์นายพงเวศเวชชาชีวะอดีตสสจันทบุรีเขต 1และเขต 3ร่วมในการประชุมติดตามความคืบหน้าคนร้ายก่อเหตุดังกล่าว
ก็เราก็พอที่จะเห็นเบาะแสคนร้ายเกี่ยวกับเรื่องของ ยานพาหนะที่ใช้นะครับในการที่จะก่อเหตุตลอดจนกระสุนปืนซึ่งเชื่อว่าเป็นอาวุธปืนลูกกรดนะเป็นปืนยาวนะครับ ยิงมาจากในรถฝั่งตรงข้ามแต่ว่ารายละเอียดของรถรายละเอียดต่างๆเนี่ยขณะนี้เราก็ กำลังหาความคืบหน้าในเรื่องนี้อยู่เพราะว่าสิ่งต่างๆที่ได้เห็นจาก กล้องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ เป็นหลักฐานที่จะพิสูจน์ได้ว่าเวลาเนี่ยมันเหมาะสมกันพอดีนะครับเหมาะสมกันพอดีนะก็น่าเชื่อว่ารถที่จอดอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่เห็นอยู่ในกล้องเนี่ยเป็นรถคันที่ก่อเหตุนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เราก็กำลังไล่ล่าแล้วก็ส่วนเรื่องประเด็นเนี่ยเราก็ทุกประเด็นที่เกี่ยวข้องขณะนี้ยังไม่ได้ตัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเด็นส่วนตัวหรือประเด็นทางการเมืองทุกประเด็นเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นประเด็นที่เราให้ความสนใจตราบใดที่ยังไม่เกิดความชัดเจนเนี่ยยังไม่ตัดประเด็นใดประเด็นหนึ่งออกไปทั้งนั้นนะไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าประเด็นเรื่องของทางการเมือง
วันนี้ก็เดินทางมา ติดตามความคืบหน้าในทางคดีนะครับว่า ในส่วนของการลอบยิงอดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์หรือท่านยุคลเนี่ย ว่าทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ เท่าที่ติดตามข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เบาะแส ซึ่งเบาะแสก็มีความชัดเจนในระดับหนึ่งนะครับผมคิดว่า <coughs> ก็ต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะในการที่จะ ขยายผลแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ ดูจากพยานหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีอยู่ในขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่ยากที่จะนำไปสู่การจับกุมผู้กระทำความ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องวงจรปิดที่ดูจากทะเบียนรถนะครับหรือ ลักษณะ หรือมูลเหตุที่จะเกิดจากเรื่องนี้นะครับเพราะนั้นทางพรรคเนี่ยก็มอบหมายให้ผมมาติดตาม แล้วก็คิดว่าจะติดตามความก้าวหน้าความคืบหน้าทุกระยะ เป้าหมายก็อยากจะฝากให้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ได้จับกุมผู้กระทำความผิดให้ได้นะครับภายใต้เบาะแสที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก
<laughs> ขณะที่ทางทีมข่าว CTV จันทบุรีได้เข้าสอบถามร้านขายอาหารอีสานฝั่งตรงข้ามจุดเกิดเหตุโดยได้เล่าว่าในขณะเกิดเหตุมีรถสัญจรไปมาอย่างต่อเนื่องจึงไม่ได้สังเกตความผิดปกติแต่อย่างใดแต่ในขณะเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนของผู้ใหญ่กมลชนะวัฒน์ปัญญาน้องชายของสสยุคลจึงตกใจและคิดว่ามีคนทะเลาะกันแต่เพิ่งมารู้ทีหลังว่ามีคนร้ายลอบยิงสสยุคลดังกล่าวและได้กล่าวเสริมอีกว่าในขณะเกิดเหตุแทบไม่ได้ยินเสียงปืนแต่อย่างใด
แล้วไม่ได้ยินเสียงเลยแป๊กแป๊กอะไรนี่ไม่ได้ยินเลยแล้วพี่แบบเขาตะโกนเลยพี่เลยหันไปดู
ตัวที่ซื้อมาราคาเท่าไหร่
ก็
เสื้อเจอ่ะ
ไม่ตะโกนไม่เขาตะโกนบอกว่าช่วยเหลือนี่ก็จะ
ไหน เดินมาซื้อมาสองตัว เท่าไหร่ 3,000
มันก็ต้องไปช่วยเหลือกันอ่ะไอ้นี่เขาก็ร้องแบบตกใจเราก็คิดว่าเป็น
ราคาเท่าไหร่น้องเจมบอกน้องกอล์ฟดิ
คนเมาหรือว่าคิดว่า
เมื่อคืนก็ออกข่าว
เสียงคิดว่าได้ยินมาจากตรงก่อสร้างไงพวก ผัวเมียทะเลาะกันเรื่องชู้สาวอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้มาได้ยินไอ้เสียงปังๆกำมลเขายิงผู้ใหญ่เขายิง ปังปัง
อ๋อไม่เขายิงสกัดเขาบอกเขายิงขึ้นฟ้าสกัด
เขายิงแบบเนี้ยคือว่าเขายิงแบบโหเขายังไม่รู้ว่าใครยิง อย่างนี้ไงลักษณะ ถ้าเกิดเขารู้ว่าใครยิงเขาคงจะยิงคันนั้นนั่นแหละ แต่รถนี้เขาเข้านะ เขาเข้าเห็นเขาว่ากันนะสีดำ แล้วพอดีผมเดินไปสั่งข้าวกินข้าวมันไก่เงี้ย
มึงไปคนนั่ง
ข้าวมันไก่ยังไม่สนใจแล้วก็คิดว่าเขาเกิดตะโกนสัญชาตญาณบอกว่าไปช่วยเหลือนี่ก็โอเคอยู่
แล้วพี่วิ่งไปดูไปตอนนั้น
ไม่กล้าวิ่งหรอกเขาเห็นแต่มนเขายิ่งเอาแล้วเด็กเกิดสงครามแล้วก็มีแต่จะหลบอย่างเดียวนะ
แล้วปกติเห็นเขานอนอยู่หรือเปล่าอะไร
สสเขาไม่เห็น เขานอนอยู่ใต้ศาลไง ที่ว่า มันจะมีศาลพระภูมิอยู่ตรงต้นโพอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีคนเจ็บเปล่านะเราก็ไม่ได้ไป
ยิงย่าง
มันไม่น่าที่จะคิดวิตกอะไรเขาจะมาทำร้ายอะไรเลยไม่น่าคิดมันเป็นเรื่องแบบธรรมดา เป็นชินไปเลยเพราะว่าคนเขามาเที่ยวเขามาจอดเขามากันทุกจังหวัดเนาะเขาก็ต้องมาถามทาง
จากนั้นในเวลา 17 นาฬิกาพลตำรวจโทชัยยง กีรติขจร ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ลงพื้นที่ณจุดเกิดเหตุที่บริเวณร้านชนะวัฒน์การเกษตรโดยมีพลตำรวจตรีสุรพลวิรัตโยศินรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 พลตำรวจตรีชุมพลฉันทะจำรัสศิลป์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีลงพื้นที่จำลองเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุ โดยได้นำรถวีออสสีดำมาจอดฝั่งตรงข้ามร้านชนะวัฒน์การเกษตรพร้อมเปิดกระจกลงเพื่อวัดระยะยิงของคนร้ายซึ่งวัดได้ 40.7 เมตร และคนร้ายรอจนนายยุคลชนะวัฒน์ปัญญาเข้ายืนในจุดดังกล่าวก่อนลั่นไกและรีบขับรถหลบหนีไปอย่างรวดเร็วพร้อมยืนยันแนวทางการสืบสวนสอบสวนจะไม่ทิ้งประเด็นส่วนตัวและประเด็นการเมือง